You're trekking over rugged plateaus.
สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้มาดูเกมออกใหม่น่าเล่นประจำเดือนกันยายนกัน ซึ่งเดือนนี้ก็มีเกมน่าเล่นเยอะมากๆ เราไปดูกันเลยดีกว่า มากันที่เกมแรก BAKERU เกมแนว action adventure จากทีมผู้พัฒนา Goodfeel Company Limited เรื่องราวในเกมนั้นจะกล่าวถึงภัยพิบัติของญี่ปุ่นที่เกิดขึ้นในยุคโบราณ โดยภัยพิบัติในครั้งนี้นั้นถูกก่อขึ้นโดยไซทาโร่ผู้ทำนายอนาคตและกองกำลังของเขา กองกำลังนี้มีชื่อเรียกว่า Festival Troop หรือกองกำลังแห่งเทศกาล โดยไซทาโร่ผู้ชั่วร้ายนั้นทำการเข้ายึดครองญี่ปุ่น โดยการจัดงานเทศกาลประหลาดขึ้นทั่วประเทศ BAKERU จึงต้องออกเดินทางไปยัง สี่สิบเจ็ด ดินแดน เพื่อปลดปล่อยชาวเมืองจากงานเทศกาลที่ชั่วร้าย ในเกมจะประกอบด้วยฉากแอคชั่นสุดมันที่ผสมผสานระหว่างญี่ปุ่นสมัยใหม่และย้อนยุค ซึ่งจะแบ่งออกเป็นฉากต่างๆ มากกว่า ห้าสิบ ด่าน อาวุธของ BAKERU นั้นก็คือไม้กลอง ซึ่งเป็นสมบัติลับที่สืบทอดกันมาในตระกูล มีความสามารถในการชำระล้างวิญญาณชั่วร้าย ต่อสู้กับศัตรู และใช้ควบคุมกลไกของกับดักได้ นอกจากนี้ยังสามารถที่จะใช้เฮงเง หรือการแปลงร่างเป็นฮีโร่ชื่อดังของญี่ปุ่นในอดีต อย่างเช่นคินทาโร่และโมโมทาโร่ เพื่อใช้ทักษะและความสามารถของตำนานเหล่านั้นในการกำจัดศัตรู ตัวเกมกำหนดวางจำหน่ายวันที่ สาม กันยายน สองพันยี่สิบสี่ Caravan Sandwitch เกมแนว adventure ที่จะให้เราสำรวจภูมิประเทศขนาดใหญ่ การผจญภัยพร้อมด้วยเรื่องราวอันน่าดึงดูด จากทีมผู้พัฒนา Studio Plain Toast ในเกมเราจะได้ออกเดินทางสำรวจโลกแนวไซไฟนะครับ ซึ่งขับเคลื่อนด้วยปริศนาเกี่ยวกับน้องสาวที่หายไปของเรา ซึ่งเรื่องราวนั้นก็จะค่อยๆเผยออกมาให้เราได้รับรู้ระหว่างการเดินทาง นอกจากการสำรวจแล้วในเกมเราจะได้พบปะผู้คนใหม่ๆ และช่วยเหลือพวกเขาในการทำภารกิจต่างๆ หน้าที่หลักๆในเกมนี้ของเรานั้นก็คือการออกตามหาน้องสาวที่หายตัวไป พร้อมกับรถตู้และอุปกรณ์จำเป็นต่างๆ สำรวจและออกค้นหาซากปรักหักพังใหม่ๆ จากภูมิประเทศสีเขียวสู่ทะเลทรายอันรกร้าง อันเกิดจากน้ำมือของมนุษย์ ตัวเกมกำหนดวางจำหน่าย สิบสอง กันยายน สองพันยี่สิบสี่ Fabledom เกมแนวสร้างเมืองสุดชิล ซึ่ง setting ในเกมนั้นจะเป็นโลกแห่งเทพนิยายอันแสนสงบสุข จากทีมผู้พัฒนาเครนาเกม ในเกมนั้นเราจะได้เพลิดเพลินไปกับการเติบโตของเมือง สามารถเข้าไปพูดคุยกับชาวบ้าน และปกป้องอาณาจักรจากสิ่งมีชีวิตในตำนาน Fabledom นั้นจะนำเสนอวิธีการเล่นสร้างเมืองที่เข้าถึงได้ง่าย และยังมีระดับความยากให้ปรับเปลี่ยนสำหรับผู้เล่นที่มีประสบการณ์ต้องการความท้าทายเพิ่มเติมโดยเราจะเริ่มจากการเลือกพื้นที่เพื่อตั้งรกราก และใช้ทรัพยากรที่มีเพื่อขยายและสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับเมือง และในโลกแห่งนี้จะเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตในเทพนิยาย อย่างเช่นยักษ์ โนม แม่มด มังกร และอื่นๆอีกมากมาย เราจะต้องทำการสำรวจทุกซอกทุกมุมของโลก นอกจากนี้ยังต้องรวบรวมกองทัพและฮีโร่เพื่อปกป้องอาณาจักรของเราจากการรุกรานของศัตรู และอีกหนึ่งภารกิจสำคัญสำหรับเกมนี้ การหาคู่รัก โดยเรานั้นจะได้สื่อสารพูดคุยกับผู้ปกครองอีกทั้ง หก อาณาจักรเพื่อสานสัมพันธ์ ซึ่งมันจะช่วยปลดล็อกสิ่งปลูกสร้างใหม่ๆที่ไม่ซ้ำใคร กำหนดวางจำหน่าย สิบสอง กันยายน สองพันยี่สิบสี่
And towering mountains,
Selfloss
deep
เกมแนว Action Adventure ในโลก Dark Fantasy จากทีมผู้พัฒนา Goodwin Games Selfloss นั้นจะเป็นเกมสำรวจที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของตำนานอันเข้มข้น
to venture into the miasma.
เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อหมอผีชรานามว่าคาซิเมีย ออกเดินทางครั้งยิ่งใหญ่ด้วยเรือและเดินเท้า เพื่อค้นหาพิธีกรรมที่จะรักษาบาดแผลทางจิตใจ ซึ่งระหว่างทางจะได้พบกับสิ่งต่างๆที่น่าจดจำ พร้อมทั้งการใช้แสงจากไม้เท้าวิเศษเพื่อต่อสู้กับไม้ซึม ซึ่งเป็นภัยร้ายลึกลับที่ครอบงำโลกอยู่เราจะได้รู้จักกับโลกแห่งการบูชาท้องทะเลพร้อมกับเทพเจ้าวาฬที่ได้รับแรงบันดาลใจจากภูมิประเทศและนิทานของประเทศไอซ์แลนด์ คุณจะได้รับรู้ตำนานที่รับแรงบันดาลใจจากชาวสลาฟ ซึ่งได้รับการถ่ายทอดผ่านเรื่องราวต่างๆระหว่างการเดินทางของคุณ ตัวเกมกำหนดวางจำหน่ายวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันยี่สิบสี่ Garden Witch Life เกมแนว Farming Simulation จากค่าย Free Time Studio ในตัวเกมเราจะได้สัมผัสกับชีวิตแม่มดแสนน่ารักและอบอุ่น ตัวเรานั้นจะได้รับบทเป็นแม่มดน้อยจากเมืองใหญ่ที่เพิ่งตกงานมา และเราก็กลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่บนเกาะเล็กๆแห่งนี้ ทำสวนเวทมนต์ ตกแต่งบ้านด้วยไม้โบราณ ดูแลสัตว์น่ารักน่ารัก สร้างมิตรภาพอันแสนอบอุ่น ปรุงอาหารสูตรใหม่ๆแสนอร่อยโดยใช้ส่วนผสมที่ปลูกขึ้นมาเอง ทำความรู้จักและเปิดใจกับผู้คนรอบตัวและสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้เกาะแห่งนี้นั้นยังเต็มไปด้วยความลับ ทางเดินลับและตำราโบราณ ให้เรานั้นได้ออกค้นหา และทางทีมผู้พัฒนายังได้บอกอีกว่าสามารถจับสัตว์ทุกชนิดในเกมมาเลี้ยงได้อีกด้วย มันจะขนาดไหนกันเชียว ตัวเกมกำหนดวางจำหน่าย สิบสอง กันยายน สองพันยี่สิบสี่ The Plucky Squire เกมแนว Action Adventure ที่มาในสไตล์ ทรี ดี Platformer จากทีมผู้พัฒนา On Possible Future เกมที่มีไอเดียสุดบรรเจิด ที่เราจะได้เล่นสลับกันไปมาระหว่างโลก สอง มิติและโลก สาม มิติ เพื่อทำการช่วยเหลือเพื่อนๆ ภาพในเกมนั้นก็สวยงามมีเอกลักษณ์น่าหลงไหล Plucky Squire นั้นเป็นเรื่องราวการผจญภัยสุดมหัศจรรย์ของจอร์จและผองเพื่อน ซึ่งพวกเขานั้นเป็นตัวละครในหนังสือนิทาน อยู่มาวันหนึ่งเมื่อฮัมกรัมผู้ชั่วร้าย เกิดตระหนักรู้ขึ้นมาว่าตัวเขานั้นคือตัวร้ายในหนังสือ ซึ่งถูกกำหนดมาแล้วให้แพ้การต่อสู้กับพลังแห่งความดีชั่วนิรันดร์ เขาจึงได้ทำการขับไล่จอร์จซึ่งเป็นผู้กล้าออกไปจากหนังสือเล่มนั้น และเปลี่ยนเรื่องราวทั้งหมดของนิทานไปตลอดกาล แต่ภารกิจของเราก็คือการช่วยเหลือเพื่อนๆ เอาชนะฮัมกรัมและกอบกู้ตอนจบแบบ happy ending ในเกมนะครับเราจะได้กระโดดไปมาระหว่างโลก สอง มิติในหนังสือและโลก สาม มิติในความเป็นจริง ซึ่งเรานั้นจะได้เจอทั้งเหล่าศัตรู puzzle ต่างๆ และ mini challenge ที่น่าตื่นเต้นมากมาย ตัวเกมกำหนดวางจำหน่าย สิบเจ็ด กันยายน สองพันยี่สิบสี่ Bloomtown: A Different Story เกม เจ อาร์ พี จี แนวเล่าเรื่องผสมผสานกับการต่อสู้แบบ Turn Based จากทีมผู้พัฒนา Lazy Bear Game ร่วมมือกันกับ Different Sense Game ภาพกราฟิกในเกมเป็นสไตล์ Pixel Art ที่สวยงาม setting ในเกมนั้นจะเป็นอเมริกันในช่วงยุค หกสิบ เรื่องราวในเกมนั้นจะเกี่ยวกับเอมิลี่และเชสเตอร์ผู้เป็นน้องชาย พวกเขานั้นได้ถูกส่งมาที่บ้านของคุณตาซึ่งอยู่ในเมืองเล็กๆที่เงียบสงบและเรียบง่ายที่ชื่อว่า Bloomtown ซึ่งมันอาจจะเป็นเมืองที่เงียบเกินไปจนเด็กๆในเมืองเริ่มหายตัวไปอย่างลึกลับเบื้องหลังของเมืองนี้มีเหตุการณ์ผิดปกติบางอย่างเกิดขึ้น เราจะได้รับบทเป็นเอมิลี่ตัวเอกของเรื่อง ซึ่งเธอนั้นเป็นเด็กหญิงอายุ สิบสอง ปีที่มีจิตใจชอบการผจญภัย คุณจะต้องค้นหาและไขปริศนานี้ ช่วยเหลือผู้อยู่อาศัยภายในเมือง และปลดปล่อยบลูมทาวน์จากเหล่าปีศาจร้ายที่กำลังคืบคลานเข้ามาภายในเมือง เพราะแท้ที่จริงแล้วบลูมทาวน์อันแสนเงียบสงบและอบอุ่นนั้นเป็นเพียงแค่ฉากหน้า ที่จริงแล้วโลกปีศาจกำลังเติบโตอยู่ในส่วนลึกของเมืองหน้าที่ของเราก็คือการรวบรวมพรรคพวกและก็จัดทีมเข้าต่อสู้ค้นหาความลับและก็ช่วยเหลือเด็กที่สูญหาย เก็บประสบการณ์จากการต่อสู้เพื่ออัพเลเวล จับปีศาจที่อ่อนแอมาใช้งานและเพิ่มทักษะพิเศษ รวมถึงมีระบบฟิวชั่นที่จะสร้างพลังร่วมกันหลายร้อยอย่างให้กับทีมล่าปีศาจของคุณ ตัวเกมกำหนดวางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันยี่สิบสี่ Disney Epic Mickey Rebrushed เกมแนว Action Adventure จากทีมผู้พัฒนา Purple Lamp ตัวเกมนั้นจะมาในรูปแบบของ ทรี ดี Platformer เกมต้นฉบับนั้นวางจำหน่ายครั้งแรกในปี สองพันสิบ บนเครื่อง Nintendo Wii ซึ่งตัวนี้นั้นเป็นเวอร์ชันรีเมคที่ได้รับการปรับปรุงกราฟิกให้ทันสมัย และการควบคุมตัวละครที่ปรับปรุงใหม่ มีการเคลื่อนไหวใหม่ๆของมิกกี้เช่นการพุ่งการกระแทกพื้นและการวิ่ง เรื่องราวในเกมนั้นจะกล่าวถึงมิกกี้เมาส์กับการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่สู่เวสต์แลนด์อาณาจักรของตัวละครดิสนีย์ที่ถูกลืมเลือน โดยมิกกี้นั้นบังเอิญไปเล่นซนกับโลกที่เยนซิสสร้างไว้ โดยไม่ได้ตั้งใจจนเกิดความเสียหายสร้างสิ่งมีชีวิตชั่วร้ายขึ้นในโลกใบนั้นในฐานะของมิกกี้คุณจะได้ดำดิ่งสู่โลกของจินตนาการโดยอาวุธที่มีในมือซึ่งก็คือพู่กัน สามารถใช้ได้ทั้งสีและก็ทินเนอร์ คุณจะเข้าสู่การผจญภัยและเป็นผู้กำหนดชะตากรรมของโลกคู่ขนานแห่งนี้ เลือกใช้สีเพื่อคืนความสวยงามให้กับสิ่งแวดล้อมรอบตัว หรือใช้ทินเนอร์เพื่อเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมและเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่ ในตัวเกมคุณจะได้พบกับตัวละครที่มีชื่อเสียง เช่นออสวอลกระต่ายนำโชค ผลงานชิ้นแรกของวอลต์ดิสนีย์ซึ่งเป็นการเจอกันครั้งแรกของสองตัวละครในเกมเวอร์ชันต้นฉบับ และเกมนี้จะมีฉากจบอยู่หลายแบบขึ้นอยู่กับรูปแบบการเล่นและการตัดสินใจของผู้เล่น ตัวเกมกำหนดวางจำหน่าย ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันยี่สิบสี่ Beyond Galaxy Land เกมแนว อาร์ พี จี Sci-Fi ในโลกของ Cyberpunk พัฒนาโดย Sam Enright ในโลกของ Beyond Galaxy Land นั้นได้รับแรงบันดาลใจจากภาพยนตร์ไซไฟคลาสสิก ในเกมนั้นเราจะได้รับบทเป็นนักเรียนชั้นมัธยมปลายนามว่าดักขณะที่เขานั้นถูกพาตัวไปยัง Galaxy Land ซึ่งที่นั่นเป็นระบบสุริยะจักรวาลที่เต็มไปด้วยดาวเคราะห์ที่มีลักษณะเฉพาะคล้ายสวนสัตว์ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเดินทางที่ไม่มีใครเหมือน คุณจะได้เจอกับป่าดงดิบที่มืดทึบ เมืองที่สว่างไสวด้วยแสงนีออน และคาสิโนไซเบอร์เนติกโดยในแต่ละดวงดาวนั้นจะเต็มไปด้วยตัวละครที่น่าสนใจ ศัตรูที่ชั่วร้าย และเซอร์ไพรส์อื่นๆอีกมากมาย การต่อสู้นั้นจะเป็นการร่วมมือกับหนูทดลองสัตว์เลี้ยงของดัก ชื่อว่าบูมบูม และหุ่นยนต์ที่มีความรู้สึกนึกคิดชื่อว่ามาร์ตี้บอท ร่วมมือกันปกป้องโลกจากสิ่งมีชีวิตทรงพลังที่รู้จักกันในชื่อ The End ก่อนที่มันจะยึดครองจักรวาลระบบการต่อสู้นั้นจะเป็นแบบ turn-based สมาชิกในปาร์ตี้แต่ละคนมีความสามารถพิเศษเฉพาะตัวมากมายให้เลือกใช้ และเรายังสามารถสแกนศัตรูเพื่อหาจุดอ่อนจุดแข็งเพื่อความได้เปรียบในการต่อสู้ได้ นอกจากนี้ยังสามารถจับสัตว์ประหลาดและสัตว์มหัศจรรย์มากมายที่คุณได้พบระหว่างการเดินทาง เพื่อนำพวกมันมาใช้ช่วยในการต่อสู้ในภายหลัง และพวกมันก็จะมีความสามารถพิเศษติดตัวมาอีกด้วย ตัวเกมกำหนดวางจำหน่าย ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันยี่สิบสี่ The Legend of Zelda Echo of Wisdom เกมแนว Action Adventure จาก Nintendo ตัวเกมนี้นั้นได้ถูกสร้างขึ้นมาด้วยงาน art style เดียวกับ Link Awakening ที่วางจำหน่ายในปี สองพันสิบเก้า และ Echo of Wisdom นับเป็น Zelda ภาคแรกที่มี Zelda เป็นตัวเอกหลักอย่างชัดเจน เฉพาะที่เป็นภาคหลักนะครับ ไม่นับ fan-made เนื้อเรื่องย่อของภาคนี้นะครับเริ่มต้นในขณะที่ลิงกำลังจะช่วยเซลดาจากเงื้อมือของกานอน แต่ตัวเขากลับถูกดูดลงไปในรอยแยกลึกลับ และมีรอยแยกคล้ายๆกันนี้ปรากฏขึ้นทั่วไฮรูเซลดาที่ได้รับการช่วยเหลือจากลิงในวินาทีสุดท้ายก็ตั้งใจที่จะช่วยเหลือลิงและไฮรูด้วยความช่วยเหลือจาก fairy ลึกลับนามว่าทรายซึ่งได้มอบคาถาวิเศษทริรอสให้กับเธอ และด้วยความสามารถพิเศษของทริรอสทำให้เซลดานั้นสามารถสร้างเอ็กโคซึ่งเป็นเวทมนต์ที่สามารถเลียนแบบสิ่งต่างๆที่อยู่ในสภาพแวดล้อมรอบๆตัว ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้ เตียง แจกัน ลังไม้ หรือแม้แต่บล็อกน้ำก็สามารถสร้างขึ้นมาได้เช่นกัน เราจะต้องประยุกต์ใช้สิ่งของเหล่านี้เพื่อสร้างเส้นทางในภูมิประเทศที่เข้าถึงได้ยาก เช่นการสร้างโต๊ะต่อกันเพื่อทำเป็นบันได สร้างบล็อกน้ำเป็นแนวตั้งเพื่อว่ายน้ำขึ้นไปบนหน้าผา หรือจะเรียก monster ต่างๆออกมาเพื่อช่วยในการต่อสู้ หรือการนำทางก็ได้เช่นกันและความสามารถอีกอย่างของทริรอสคือสามารถยกและยึดจับสิ่งต่างๆได้อย่างเหนียวแน่น ไม่ว่าจะเป็นการยกก้อนหินทุ่มใส่ศัตรู การยกภูเขาขนาดใหญ่ออกจากเส้นทาง หรือจะยก monster ไปทิ้งเลยก็ได้ กำหนดวางจำหน่าย ยี่สิบหก กันยายน สองพันยี่สิบสี่ Earth Defense Force World Brother ทู เกมแนว action shooter จาก ดี ทรี Publisher ธีมในเกมจะมาในรูปแบบของสงครามกับ monster ขนาดยักษ์ ที่พวกมันนั้นบุกมาโจมตีโลกของเรา มีตั้งแต่มดยักษ์แมงมุมยักษ์ผึ้งยักษ์แมงป่องยักษ์ และอื่นๆอีกมากมายรวมถึงพวกเอเลี่ยนอีกด้วย หน้าที่ในเกมของเราก็คือตั้งกองกำลัง Earth Defense Force ของตัวเอง เราเลือกเพื่อนร่วมทีม สี่ คนจากจำนวนที่คุณรวบรวมมาได้ และสร้างทีมของคุณเอง ออกแบบทีมให้เหมาะสมกับสไตล์การเล่น เลือกอุปกรณ์ แล้วนำไปต่อสู้ ซึ่งจะมีตัวละครให้สะสมมากกว่า หนึ่งร้อย ตัว รวมถึงอาวุธและอุปกรณ์เสริมที่ใส่ได้มากกว่า หกร้อย ชิ้น ในภาคนี้นะครับ นอกจากจะมีทหารจากซีรีส์หลัก Earth Defense Force แล้ว ยังรวบรวมทหารจากภาคแยกมาอีกด้วย ระดับความยากจะมีให้เลือกถึง ห้า ระดับ ภารกิจอีกมากกว่า หนึ่งร้อย ภารกิจ เล่นกับเพื่อนได้ สองถึงสี่ คนทั้งระบบ Local Wireless และออนไลน์ หรือจะเล่นคนเดียวก็ได้ กำหนดวางจำหน่าย ยี่สิบหก กันยายน สองพันยี่สิบสี่ อี เอ Sport เอฟ ซี ยี่สิบห้า นับได้ว่าเป็นซีรีส์ของเกมฟุตบอลที่ดีที่สุดในยุคสมัยนี้ ตัวเกมสามารถเล่นสูงสุดได้ สี่ คนในเครื่องเดียวกัน สอง คนในระบบ Local Wireless และ หนึ่งถึงยี่สิบสอง คนในโหมดออนไลน์ และต้องขอบอกก่อนว่า footage อันนี้เป็นของ PlayStation นะครับ ผมหาของ Nintendo ไม่ได้เลย และตัวเกมในปีนี้ก็มีหลายอย่างถูกปรับเปลี่ยนปรับปรุงใหม่ และก็เพิ่มเติมเข้ามา อย่างเช่น Rush นะครับจะเป็นโหมดใหม่ในการเล่นกับเพื่อนๆ แบบ ห้า วี ห้า คุณจะได้เลือกนักฟุตบอลในฝันมาสร้างทีม ห้า คน เล่นแบบร่วมมือกันกับเพื่อน และแต่ละคนจะได้ควบคุมนักเตะที่ชื่นชอบ และอีกฟังก์ชันหนึ่งที่โดดเด่นเลยก็คือ เอฟ ซี ไอ คิว เป็นการยกระดับแท็กติกทั้งเกมใหม่ทั้งหมดในทุกโหมด ซึ่งจะมีความละเอียดขึ้นและก็ใช้งานง่ายขึ้น อย่างเช่นจะมี เอ ไอ คอยแนะนำแท็กติกที่เหมาะสมกับสถานการณ์ทีมของคุณในระหว่างเล่น มีการตั้งค่า role หรือบทบาทของนักเตะ เหมือนกับในเกม Football Manager ซึ่งมันจะส่งผลกับการเคลื่อนที่ของนักเตะในระหว่างที่มีบอลและไม่มีบอล วางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนสำหรับ Standard Edition และเปิดให้เล่นก่อนชาวบ้านชาวช่องเขา เจ็ด วันสำหรับคนที่ซื้อ Ultimate Edition ในวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันยี่สิบสี่ Renatis เกมแนวแอคชั่น อาร์ พี จี จากทีมผู้พัฒนา Full Real Corporation Renatis นั้นเต็มไปด้วยมนต์ขลังและฉากแอคชั่นเต็มรูปแบบ ซึ่งจะมีsetting อยู่ในชิบูย่ายุคปัจจุบัน เรื่องราวในเกมนั้นเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ชิบูย่า มีการออกกฎหมายเพื่อตอบโต้ผู้กระทำผิดทางเวทมนต์พลเมืองห้ามออกจากบ้านในเวลากลางคืน แต่กฎหมายนั้นกลับถูกเพิกเฉยอย่างรวดเร็วและไม่มีใครทำตามข้อปฏิบัติ มารินคิริซึมิ และซารินิชิจิมะหนึ่งคนแสวงหาอิสรภาพ อีกหนึ่งคนแสวงหาความยุติธรรม เรื่องราวของเกมก็ได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อทั้งสองคนได้พบกัน หัวใจหลักของระบบการต่อสู้ในเกม เป็นการสลับไปมาระหว่าง สอง สถานะ Suppress และ Liberate อย่างเหมาะสม ซึ่งสถานะ Suppress นั้นคุณจะไม่สามารถโจมตีได้ แต่จะสามารถหลบหลีกการโจมตีของศัตรูได้ด้วยการกดปุ่มเพียงปุ่มเดียว ส่วน Liberated นั้นคุณจะได้โจมตีอย่างเต็มที่ แต่ไม่สามารถป้องกันได้ ดังนั้นจึงต้องเลือกใช้อย่างระมัดระวัง และผู้เล่นสามารถสลับไปมาระหว่างตัวละครในทีมได้ทันทีระหว่างการต่อสู้ ซึ่งมีได้สูงสุด สาม ตัวละคร แต่ละตัวละครจะมีความสามารถพิเศษเฉพาะตัว คุณจะต้องเลือกตัวละครให้เหมาะสมตามสถานการณ์เพื่อเอาชนะศัตรู
私の中に自分を
ตัวเกมกำหนดวางจำหน่าย ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันยี่สิบสี่
私には使命が。
俺はここじゃ終われない。
และก็เกม Core Keeper นะครับผมทำไว้แล้วในคลิปเดือนที่แล้ว เลื่อนวางจำหน่ายมาเป็นวันที่ สิบเจ็ด ของเดือนนี้ใครที่ยังไม่ได้ดูตามไปดูได้ในคลิปที่แล้วนะครับ และคลิปนี้ก็คงต้องไว้แค่นี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ